เจริญพรญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย อาตมาอยู่ที่มหาวิหารพุทธปรินิพพาน วันนี้ฝนตกนะฝนหยุดแล้วเราก็เทปูน เรียกว่าเทปูน เทปูน อ่า เรียกว่าเทปูนเสาเอ็นนะ มีเสาเอ็นสองต้นสูงเชียวละ เพื่อความแข็งแรงที่จะรัดประตูของเราที่จะติดตั้งประตูนะ ตามภาพที่เห็นนี้ก็แม่ชีสันตกายาจึงสุนันทา ครูบาเจือครูบาขวัญ แม่ชีรตินแม่ชีนรินทา อ้อยสวรา ยังขึ้นไปบนบนโน้นก็ยังมี วิศวกรเอกรินเบิร์ดน็อต อยู่ด้านบนบนโน้น ก็ไม่ง่ายเลยทีเดียวนะเพราะว่าคนก็ไม่ได้มาก แต่ว่าเราต้องเทเสาเอ็น ก็หมดไปหลายลูกแล้วล่ะปูน ตอนแรกก็บอกห้าลูกหกลูกเจ็ดลูกแปดลูก ก็ยังไม่เต็มนะ เอาละฟ้าหลังฝนเราคนบุญคนกุศลเราก็ทำงานกันก็มีรวยอีกคนหนึ่ง ส่วนโคสิตาก็มัดตัวตาข่าย แต่มัดไปเยอะทีเดียวนะเรียกว่ามัดมาได้เยอะๆเลย เหลืออยู่ไม่มากส่วนคูบโตอยู่ฝั่งด้านโน้นคูบโตกับอากะโชโต ลงท้ายด้วยสระโอนะคูบโต แล้วก็อากะโชโตนะ ก็เชื่อม เชื่อมเหล็กอยู่ฝั่งโน้นนะ เรียกว่าสร้างก้อนหินอยู่ฝั่งด้าน ด้านโน้นนะ ด้านพระเศียรของ มหาวิหาร พุทธปรินิพพานนะ อันนี้คืองานที่เราทำกันในวันนี้ วันนี้เรามีปรับงานหลายอย่างมีปรับประตูนะ ประตูที่จะติดตั้งที่มหาวิหาร มีเทเอ็นเสา เสาประตูมหาวิหารเรียกว่าเทเอ็นนะ เข้าแบบตั้งแต่เมื่อวานนี้วันนี้สำเร็จก็เท เทแบบนี้ก็ประมาณสามวันถึงจะรื้อได้ ตอนนี้ทางเข้ามหาวิหารก็ต้องมุดมอดเข้าไป อันนี้ใบด่างๆเขาชอบนิยมใบด่างๆกัน ใบด่าง จะเอาด่างขนาดไหนเนี่ย จะเอาด่างเยอะแค่ไหนนี่ด่างขนาดเนี้ย เขาชอบใบด่างกันนะทุกวันนี้นะ อันนั้นก็ด่างอันนี้ก็ด่างนี่จะเอาด่างขนาดไหนเนี่ย เนี่ยสารพัดด่าง เขาชอบอันโน้นนี่ใบด่างๆนะ มันก็ด่างของมันอยู่แล้วนะไปตรงไหนมันก็ด่างหมดนะ ด้านนี้จะได้เห็นนะมีตานีเฮาประมงด้วยนะ อ่านี่เรียกว่าการถวายแรงถวายงานกัน ที่มหาวิหารพุทธปรินิพพาน ร่วมด้วยช่วยกันเต็มขีดเลย ครูบาแม่ชีแล้วก็โยมวัดนะ ส่วนทีมช่างไฟครูบาตูช้อนสังรำ วันนี้ช้อนไปซื้ออุปกรณ์ สำรองจ่ายให้โดยคุณตู่รัชดาวัฒน์รัตนศรี แล้วก็ครูบาตู่ก็อยู่กับทิศบินนะ อยู่กับทิศบินอยู่กับ <coughs> ใครอีกล่ะที่ช่วยทิศบินอยู่ ก็ครูบาตู่ทิศบินช้อนนะ ด้านบนก็จะเห็นว่า เตรียมทำงานทำการอยู่ด้านบนบน สร้างงานกัน อยู่ไม่หยุดไม่หย่อนเลย อันนี้คืองานในวันนี้นะเราก็งวดงวดเข้าไปแล้วล่ะ ตามภาพที่เห็นนะ สูงขึ้นไปนะ สูงขึ้นไปมหาวิหารก็สูงจากพื้นขึ้นไปเยอะทีเดียวนะชั้นเดียว สร้างครอบพระนอนปางปรินิพพาน ตอนนี้การมัดตาข่ายฝั่งนี้เราก็มาถึงตรงนี้แล้วนะ ฝั่งนี้มาถึงเจดีย์น้อยนี่แล้วนะ แล้วก็จะต่อเนื่องต่อเนื่องกันไป จนมาชนกับฝั่งนี้ ช่างแสนก็ วาดภาพของช่างแสนอยู่ด้านบนบนโน้น แล้วก็ด้านในในโน้น ช่างแดงก็กำลังปั้นกรอบ กรอบไม้ซึ่งเป็นกรอบรูป อยู่บริเวณด้านพระเศียรพระนอนปางปรินิพพาน อันนี้หน้างานของเราก็ทำงานกัน ส่วนด้านศาลาพระอรหันต์ก็มีแม่ชี ทำงานอยู่ด้านโน้นแม่ชีวิริยะธราแม่ชีจิรปุญญาคุตจิตา ก็มีช่างบุญมาช่างคมและน้องช่างบุญมาอีกสองคนอยู่ฝั่งโน้น เราทำงานกันอยู่หลายจุด ก็แบ่งแบ่งบุญกันไปแล้วก็ช่วยกันทำไป ส่วนพวกถวายแรงก็อยู่ในหลายจุดเหมือนกันนะ นอกจากถวายแรงแล้วพวกทำงานรายวันก็มีนะ ที่เราต้องใช้เขาอยู่ตลอดเวลา พวกถวายแรงก็มีพวกถวายแรงนี่ก็จะมีมากกว่า อันนี้คืองานที่มหาวิหารพุทธปรินิพพาน วันนี้ตั้งแต่เช้าพระอาจารย์เชิญชวนญาติโยมร่วมทำบุญหินกรวดปูทางเดินเข้าไปกุฏิหลวงตา ที่วัดป่าบันตาด ปูรอบศาลาวัดป่าบันตาดโดยที่ท่านพระอาจารย์สุรานวพัสโรท่านเมตตาบอกบอก บอกพวกเราให้ได้ทำบุญกัน เริ่มตั้งแต่พระอาจารย์นะก็หนึ่งรถนะหนึ่งรถรถหนึ่งแปดพันบาทพี่แจนหนึ่งรถ ลูกธรรมนิลาหรือว่า บุรีลากุลวานิชอีกห้ารถนะ คุณตู่รัชดาวันหนึ่งรถนะรถหนึ่งแปดพันบาทคุณกนกพรหนึ่งคันรถ คุณพินิจวุฒิพันธ์หนึ่งคันรถนะ โอนกันใหญ่เลยแล้วลูกศิษย์ลูกหาหลายท่านก็โอนกันคนละร้อยสองร้อยเป็นพันสองพันสามพันก็มี จนกระทั่งพอ หินปูพื้นรอบศาลาป่าบันตาดแล้วก็ทางเดินเข้ากุฏิหลวงตาที่วัดป่าบันตาดนะวันนี้เราทำบุญแล้วก็ปิดไปเรียบร้อยแล้วนะ คือหมายความว่าจตุปัจจัยที่ทำพอแล้วเราเราก็ปิดไปแล้ว อนุโมทนากับทุกท่าน สาธุกับทุกคนนะ ส่วนอยู่ตรงนี้เราก็ยังทำงานของเราเพื่อจะให้ทันการ ที่จริงตั้งเป้าไว้ปีนี้อยากให้สำเร็จไปเสียทุกสิ่งทุกอย่าง แต่ว่ามันมาติดโควิดนี่แหละลูกศิษย์ลูกหาที่มาถวายแรงก็ลดน้อยลงไป <coughs> ตามตามยุคโควิด เงินทองก็ อย่าว่าแต่หาอยู่หากินและการทำบุญของญาติของโยมก็ ก็ขัดข้องเหมือนกันนะ เราต้องสร้างแบบยุคโควิดนะ ก็ต้องอดทน แล้วก็อดทนสร้างแล้วก็เป็นกำลังใจให้ญาติโยมได้ทำมาหากินได้ด้วย และผู้มาถวายแรงถวายงานก็ทางวัดก็เห็นใจบรรดาลูกศิษย์ลูกหาที่มาถวายแรง ถวายงานด้วยนะ อันนี้ตามภาพที่เราเทกัน อันนี้อาจจะเป็นโม่สุดท้ายหรืออีกนิดหน่อยก็เต็มนะเพราะว่า โอ้นนตักหินอีกแล้วก็แสดงว่าประมาณอีกสักโม่หนึ่งสองโม่ ก็ใช้เยอะเหมือนกันนะใช้เยอะเหมือนกัน ครูบาก็มาลอกมาแลกเลยนะ นี่คือหน้างาน พระอาจารย์ก็อยู่บริเวณนี้นะ ตรงนี้ก็เป็นถ้ำเข้าไปนะ อันนี้ก็เป็นบริเวณบริเวณข้างๆมหาวิหารพุทธปรินิพพานก็จะมีธรรมชาตินะ มีต้นจันผามีต้นไม้มี อะไรต่อมีอะไรนะ มีน้ำตกเวลาฝนตกก็มีน้ำตกไหลเลยนะหลายอย่างเลย แล้วก็คุณโยมปุญญวัฒน์ก็น่าจะมาเทสน้ำตกภายในไม่กี่วันนี่แหละนะ คือน้ำตกเราก็ต้องถูกเทสด้วยนะ สร้างต้องเทสก่อน <laughs> เอาล่ะพระอาจารย์จะปีนขึ้นมาหน่อยนึงนะ <coughs> ปีนขึ้นไปดูโอ้ด้านนี้นะโอ้โหหมอกมาอีกแล้ว วันไหนๆก็มีแต่หมอกนะ อ่ะมาแล้วกำลังไหลมาแล้วปลิวมาแล้ว ปลิวว่อนมาแล้วสักพักก็มืดอันนี้จะมองเห็นข้างล่างอยู่หน่อยหนึ่ง อ่า อันนี้ก็จะเห็นพวกเครือไม้พวกธรรมชาติ บางวันกระบุดตัวเบอเร่อก็มากินน้ำ อยู่บริเวณนี้ บางวัน บางวันก็มีพวกงูจงอางงูเห่าดงมากินน้ำมาเล่นน้ำกัน สนุกกันใหญ่เลยพวกสัตว์นะ อย่างนี้ก้อนหินพวกนี้ก็นั่งได้สบายๆนะ น้ำเต็มน้ำปริ่มเลยทีเดียวนะ นี่ก็เป็นแมกไม้บริเวณนี้นะ บริเวณ น้ำตกอยู่บริเวณ ข้างๆมหาวิหารพุทธปรินิพพาน ก็จะ สร้างให้เข้ากลมกลืนกับธรรมชาตินะ ก็จะเป็นก้อนหินเป็นอะไรไปหมดนะไม่ให้ขัดเคืองกับธรรมชาติ มีร้านปลาดุกอีกคนนึงนะ ด้านบนกำลังส่งขึ้นไปแล้วนะจึงส่งขึ้นไปแล้ว จึงแล้วใครอยู่กับช่างแดงอ่ะ อ๋อพร้อมแล้วนะอืม อันนี้คือหน้างานที่เราทำงานกัน ก็อนุโมทนาสาธุด้วยกันนะร่วมบุญร่วมสร้างกัน กฐินวัดป่าภูผาสูงสามสิบเอ็ดตุลาคมกฐินวัดผาเจ็ดปากช่อง สิบสี่พฤศจิกายนร่วมบุญร่วมกุศลกันได้ หลายท่านร่วมบุญมาก่อนแล้ว อนุโมทนาล่วงหน้าเลยนะสำหรับคุณ ลีลากุลวานิชหรือว่าลูกลีลาเนี่ย ทำบุญเก่งมากนะคนเนี้ย ถ้ามีเงินมีทรัพย์ก็อยู่กับบุญกับกุศลตลอดเลย ไม้ที่พระอาจารย์ใช้ที่ศาลามัน ก็เรียกว่าอะไร สนิมกินแล้วมันก็แตกออกมานะ ก็จะมีการซื้อใหม่ๆก็เห็นว่ามีผู้ทำบุญมาวันนั้นเนี่ย สองพัน สองพัน กว่าบาทประมาณนี้นะ ที่เหลือก็ ลูกธรรมลีลาก็จะออกนะถวาย ให้เป็น ไม้ที่เอาเสียงมาเผยแผ่ธรรม ไม่มีไมค์ก็พูดไม่ได้นะ ก็สาธุกับหลายๆท่านอนุโมทนากับหลายๆคนที่ร่วมบุญโดยเฉพาะ หลายๆท่านที่พระอาจารย์พูดอะไรไปก็รู้สึกว่าคำพูดมีน้ำหนัก ก็มีใจยินดีเป็นบุญเป็นกุศล และขวนขวายที่จะทำบุญนั้นให้สำเร็จผล อันนี้เราจะเห็นมันสูงสูงขึ้นไปโน่นแล้วก็มุดขึ้นไปใต้กรอบหน้าต่างเข้าไปโน่นเลย ยาวๆเลยนะ แล้วหน้าต่างด้านนี้ก็จะมีกรอบด้านนอกอีกมีหลายอย่างที่เราจะต้องปรุง หรือต้องทำให้สำเร็จผลสำเร็จประโยชน์ก็ไม่ง่ายเลยนะ แต่ละอย่างแต่ละอย่างก็ เป็นเรื่องที่จะต้อง ใช้เรี่ยวแรงและพละกำลังของเราไม่ใช่น้อยทีเดียว อันนี้ก็เห็นหน้างานว่าเรายังทำงานกันอยู่ แม้ฝนจะตกแล้วหยุดหยุดแล้วตกแล้วเราก็ทำงานกันปรับหน้างานกันไป ตอนนี้ทีมช่างทีมหนึ่งก็อยู่ด้านหลัง ประตูทางด้านออกที่จะต้องทำเสาเอ็นเหมือนกันนะ ต้องทำเสาเอ็นเหมือนกันด้านทางออก กำลังเตรียมด้านทางออกนั้นเหมือนกันนะ ก็สาธุกับทุกท่านอนุโมทนากับทุกๆคนและก็หลายๆจุดที่ เราทำงานวันนี้วันโกนนะพรุ่งนี้วันพระ พรุ่งนี้บุญเข้าสากด้วย <coughs> คำว่าวันปล่อยผี <coughs> พรุ่งนี้มีผีอะไร <coughs> พญายมราชจะปล่อยออกมา เพื่อจะให้ผีนั้นมารับส่วนบุญส่วนกุศลพรุ่งนี้บุญเข้าสาก ก็ร่วมบุญร่วมกุศลได้ในบุญเข้าสากในวันพรุ่งนี้เพื่ออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับ จิตวิญญาณต่างๆร่วมบุญได้ที่วัดป่าภูผาสูงก็ร่วมได้เลย ก็ บุ๊กมาหน่อยก็แล้วกันว่าบุญเข้าสากพรุ่งนี้ก็หลังจากหันก็มีการบังสุกุล แล้วก็สวดให้ จิตวิญญาณและภูตผี และพวกเราที่ยังทำบุญได้อยู่พวกเราก็ทำบุญให้ อยู่ในฐานะเป็นผู้ทำบุญให้นี่ดีที่สุดแล้วนะ ไม่ต้องมาอยู่ในฐานะเป็นผู้รับบุญหรอก อยู่ในฐานะเป็นผู้ให้บุญให้กุศลนี่เยี่ยมมากๆเลยนะ ก็สาธุกับบรรดาลูกศิษย์ลูกหาทุกๆคนที่ ถวายแรงถวายงานร่วม สร้างมหาวิหารพุทธปรินิพพานในวันนี้แม้ว่าจะไม่มากนักแต่ว่า ก็อยากทำให้งานของเราก้าวไปก้าวไป ได้อีกขั้นหนึ่งแล้วก็เพิ่มเติมขึ้นไปอีกขั้นหนึ่ง อย่างไม่ต้องสงสัยเลยทีเดียว สาธุกับทุกท่านนี้เป็นการจารึกประวัติศาสตร์การสร้างมหาวิหารพุทธปรินิพพาน ที่อาศัยแรงศรัทธาและการถวายแรงของบรรดาลูกศิษย์ลูกหาทั้งหลายทั้งปวง วันนี้ยี่สิบ กันยายนพุทธศักราชสองพันห้าร้อย หกสิบสี่นะ วันนี้วันจันทร์พรุ่งนี้วันอังคาร พรุ่งนี้เป็นวันบุญข้าวสากด้วยนะ เป็นวันปาฏิโมกข์ด้วยวันบุญปล่อย อุทิศบุญให้ผีด้วยในวันพรุ่งนี้ตามประเพณีอีสานตามประเพณีของพวกเรา ก็จะได้ทำบุญทำกุศลและถือโอกาสนี้ ทำบุญอุทิศกันนะ นี่คืออัปเดตในวันนี้ขอเจริญพร